สนับสนุนโดยโอรีโอ
ว้าว นี่ โชว์เลย สุดยอดเลยนะครับ แม่หามาเองเลยเหรอ โอ้โหฝีมือไปตรงไหน มาครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นบรรยากาศของตลาดสดเทศบาลปากพยูนนะ คือชาวบ้านเนี่ยใครที่ออกทะเลนะครับ ไปหาของทะเลมาได้ ไม่ว่าจะเป็นปลาจะเป็นกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเอามาขายกันที่ตลาดนี้นี่แหละ คนเยอะมาก มีของหลากหลายนะครับ นี่อย่างที่เห็นมีปลาปลาดุกปลาอะไรปลาชะโดไปแล้วนะเมื่อกี้ตัวเบิ่มๆอันนี้เอาไปไหนเนี่ยหุยเก็บไปไหนฮะ ขายไปแล้วเหรอ ใช่อ่ะ ใครซื้อไปเนี่ย โอ้โห นี่เหมาปลาช่อนไปเลย ไปทำอะไรคะ
เอาไป ตากแดดตากแห้งอะค่ะ
ตากแห้งนะครับปลาช่อนเอาทั้งถาดไปเลยนะครับปลาช่อนนะ ส่วนใหญ่ตลาดนี้เขาก็มาขายของสดๆกันเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มารับจากตรงนี้นี่แหละ
ทะเลเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผู้พาไปคุยกับเจ้าของร้านข้างในนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ คือเช้าๆเนี่ยประมาณ 7-8 โมงนะฮะ ก็จะมี แม่ค้าเนี่ยขายอาหารตามสั่งหรือว่าอยู่ตามภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ มาหาซื้อของสดๆกันที่นี่นี่แหละ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ยุ่งมากเลยนะดูนะ
<laughs>
ส่วนใหญ่นะครับ ชาวบ้านเนี่ยเขาหาของจากทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบสงขลาเนี่ยได้อะไรมาเอามาขายแม่หรอก
ใช่
ทุกเช้า
ที่มานี่น้อยนะ ปกติมันจะเยอะ คนที่หายกไซได้ใช่ไหม ประมาณ18,000ต่อวันก็มี
ต่อวัน
ใช่
ตรงนี้มีอะไรบ้างแม่รับซื้ออะไรบ้าง
รับซื้อมีดุกทะเล มีปลาขี้ตัง มีปลากระพง
ครับ
แล้วก็มีแม่กุ้ง
ครับ
แล้วมันเป็นฤดูกาล หลังจากนี้ก็มันเป็นฤดูของกุ้งหัวมัน
จ้ะ
มันมีอีก
ผู้เห็นมีชื่อติดไว้หลากหลายเลย มีอะไรบ้างแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ อันนี้แม่ใหญ่
แม่ใหญ่คือใหญ่สุด
แม่ใหญ่คือแม่กุ้งตัวใหญ่สุด 3-4 ตัวโล
3-4 ตัวโลจะเป็นแม่ใหญ่
ใช่ แม่รอง5ตัว6ตัวโล ใช่
แล้วก็จะเป็น
แม่คัด
แม่คัด
7-8 ตัวโล
จ้ะ
แล้วก็กุ้งนาง10ตัวโล
มาขายปุ๊บรับซื้อหมด แล้วก็แยกไซส์แยกขนาด
แยกไซส์ช่างให้ลูกค้าก็แยกไซส์เลย
ส่วนใหญ่ใครที่จะมาซื้อไปครับ
มันเยอะ
เป็นแม่ค้า
แม่ค้าตลาดนัดก็มี
ครับ
แล้วก็ส่งไปมาเลก็มี ร้านอาหาร
เยอะ
เยอะ
หลากหลายมาก
ใช่
เพราะว่าของนี่สด
สด
แท้แน่นอน
ไม่มีน้ำยานะไม่ใส่น้ำยา
ครับ อย่างนี้พี่หาเองปะครับ
แยกขนาด
หาจากทะเลสาบสงขลาเนี่ยเหรอ โอ้ เฮ้ยทำไมได้เยอะจังเมื่อกี้พูดก็ไปทอดแห่เหมือนกัน
นี่น้อยแล้วนะนี่น้อยสุดแล้วนะปกติคนได้เยอะไม่ได้เลยใช่ไหม
3 ตัว จะเอามาขายก็เขิน เนี่ยเขามากันเป็นกระมังเป็นถังอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับคุณผู้ชม
ยิบยิบพวกเดี๋ยวน้องน้องเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
อุ้ยอะไร
เอาบายุมกุ้งไหมดิให้ไปกินเลย
เฮ้ย
ที่บอกว่าได้3 ตัวก็เลยให้
ให้เลยเหรอ
ให้ไปกินเลย
อันนี้แม่ให้ไปทำกับข้าวเหรอ
ให้ไปทำกับข้าว
ขอบคุณนะครับ
<laughs> ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ตอนแรกจะบอกว่ากุ้งที่เราหามาได้ 3-4 ตัวจะเอาไปทำกับข้าวอะไรไม่ใช่ละต้องบอกว่ากุ้งที่เราหามาได้ 3-4 โล
<laughs>
จากแม่นะครับ
ค่ะ
พี่นันทนาการให้ขอบคุณมากๆนะครับ
เอาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะครับวันนี้กุ้งก้ามกรามของเรานะครับจากทะเลสาบสงขลาจะเอาไปทำเมนูอะไรติดตามนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ได้เวลาทำกับข้าวกันแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แน่นอนต้องคัดเลือกแม่ครัวที่ฝีมือดีที่สุดของย่านนี้มา กะฟาติมาของเรานะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กะเลือกมาทำเมนูจากกุ้งหลายเมนูเลยนะ
ค่ะ
เราจะเริ่มจากห่อหมกใช่ไหม
ข้าวห่อหมก
เขาบอกว่าห่อหมกเนี่ยต้องกะฟาติมาเหรอ
ก็รสชาติประมาณนึงค่ะ
นี่ถ่อมตัวด้วย
<laughs>
กะเนี่ยทำขายด้วยนะฮะใช่ไหมทำ
ค่ะ หารายได้พิเศษ
เป็นห่อหมกกุ้ง
ค่ะ
กุ้งนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันสดมากๆนะครับตัวตึงเป๊ะเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวผู้จะเป็นคนเด็ดไอ้พวกนี้
<laughs>
<laughs> กาบอกโอ้ <laughs> นะ
ยินดีค่ะ
ยินดีนะโชว์ฝีมือเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่ผู้กำลังเตรียมพวกผักนะครับมีเด็ดใบโหระพาแล้วเดี๋ยวก็จะใช้ใบเหลียงเนี่ยมันคือเอาไว้รอง
ค่ะรองด้านล่างค่ะ
แทนถ้าเป็นทางภาคกลางก็จะเป็นใบยออะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ทางบ้านเราก็ใบเหลียงอร่อย
เพราะมันจะมีความมันแล้วก็นัว
จ้ะระหว่างนี้กาก็กำลังแกะกุ้งเราเอาส่วนไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะกุ้งก็เอาเปลือกออกทั้งหมดเหลือส่วนหัวจะเป็นที่ติดมันเอามันไว้ด้วย
เอามันด้วยนะ
ค่ะเพื่อความอร่อย
นี่แต่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับคือบ้านเราเวลาเราได้กุ้งมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
นิยมทำอะไรกิน
หลักๆเลยก็คือต้ม น้ำตาล เป็น อาหารที่ สำหรับคนที่ว่าไปหาปลาก็คือมันสามารถเก็บไว้ได้นาน ผัด กะปิกุ้งสตอ
ต้มยำกุ้งก็ยังได้
ค่ะ หรือต้มมะขามก็ยังมี
ผักอันนี้เตรียมเรียบร้อยแล้ว กุ้งกาก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกุ้งตรงนี้เดี๋ยวเราจะสับ
ค่ะ
เป็นเล็กหน่อย
สับ ให้เล็กหน่อยค่ะ
ครับแล้วก็จะมาผสม
ผสมกับเครื่อง
โอเคได้เลยครับ
เริ่มด้วยใส่กุ้งที่หั่นไว้นะคะ
กุ้งนะครับโอ้ยหนักเครื่องมากนะฮะนี่พริกแกงกะทิ
เช่น ใส่กะปิ ไม่เยอะเพราะว่ามันจะเค็มกับพวกซอสต่างๆค่ะ
อ๋อ ซีอิ๊วขาวนะครับฝาเขียวลงไปน้ำมันหอยหมดเลย
ตัดความเผ็ดน้ำตาลนิดหนึ่ง
นี่ ได้เลย ไข่เป็ดนะครับ
ไข่เป็ดมันจะมีความมันแล้วก็ ความนุ่มแล้วก็สีก็จะสวย
สุดท้ายปิดท้ายด้วย
กะทิสด
กะทิ เราก็จะเอาห่อหมกนะครับใส่กระทงให้เรียบร้อยแล้วก็ไปนึ่งนานไหมจ๊ะ
ค่ะ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ
15-20 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูห่อหมกกุ้งก้ามกรามครับ
ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่อง AMARIN TV HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ